ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นี้นะคะ มีชายหาดยาวตลอดทั้งจังหวัดเลยล่ะค่ะ แทบไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าอ่าวที่สวยงามที่นี่จะเคยผ่านสมรภูมิรบมาแล้ว ยกพลขึ้นบกในบริเวณอ่าวไทยถึง เจ็ด จุด ตั้งแต่ชายฝั่งประจวบ ชุมพร ในช่วงเวลาที่คนไทยกำลังหลับไหล การต่อสู้ต่อต้านของทหารไทยต่อทหารญี่ปุ่น เกิดขึ้นในทันทีที่รู้ตัว รัฐบาลไทยได้ยินยอมให้กองทหารญี่ปุ่นผ่านประเทศไทยแล้ว การรบจึงยุติลง ก่อนที่จะต้องมีการสูญเสียไปมากกว่านี้ สงครามมหาเอเชียบูรพาที่อ่าวมะนาว จบลงณที่แห่งนี้ เพียงแค่เราเลือกที่จะลืม หรือเลือกที่จะจำค่ะ ผลิตภัณฑ์เสื้อผ้า ลีน แองจี้ ฟลาเทโล
ดินแดนอันเป็นที่ตั้งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในปัจจุบัน มีความเป็นมาที่ไม่ชัดเจนนัก บันทึกทางประวัติศาสตร์ที่ค้นพบแสดงให้เห็นว่าเคยเป็นเพียงทางผ่านของการเดินทัพไทยและทัพพม่า และเนื่องจากพม่าเดินทางเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยาหลายครั้งด้วยกัน ทำให้อาคารบ้านเรือนหรือสถานที่ทางศาสนาเป็นเพียงการสร้างขึ้นใช้ชั่วคราว เมื่อถูกโจมตีก็สูญหายไปเสียคราวหนึ่ง จึงไม่มีโบราณสถานถาวรใดๆเหลืออยู่
งั้นคลองวาฬ บางนางรม กุยบุรี ก็เป็นเมืองมาก่อนประจวบนะสิ ร่วมเดินทางไปกับ Travel Choice อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการท่องเที่ยว ที่จะเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตคุณ ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงครึ่ง เห็นเมย์ทานเยอะขนาดนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ เมย์มีตัวช่วยค่ะ แอดเซิร์ต ตัวช่วยที่ดูแลรูปร่างเมย์ทำให้รู้สึกมั่นใจและ fit and firm มากขึ้นค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอดเซิร์ต ถึงแม้คำว่าประจวบคีรีขันธ์จะเป็นชื่อเรียกที่มีมานานกว่าร้อยปีแล้วก็ตาม แต่คำว่าคลองวาฬกลับปรากฏนานกว่านั้นซะอีกค่ะ เพราะเมืองประจวบคีรีขันธ์เป็นการรวมหัวเมืองต่างๆไว้ด้วยกัน ซึ่งได้แก่เมืองบางนางรม เมืองกุยบุรี และเมืองคลองวาฬเข้าเป็นเมืองเดียวกันค่ะ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงบันทึกไว้ในพระราชพงศาวดารรัชกาลที่สอง ซึ่งพอสรุปความที่เกี่ยวกับเมืองคลองวาฬได้ว่า ในสมัยที่กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนั้น เมืองคลองวาฬเป็นเมืองหน้าด่านที่สำคัญเมืองหนึ่ง ในจำนวนหัวเมืองปักใต้ ยี่สิบ หัวเมือง เช่น เมืองปราณ เมืองกุย เมืองกำเนิดนพคุณเป็นต้น เมื่อกองทัพพม่าเคลื่อนทัพเข้ามาทางด่านสิงขรเพื่อจะไปโจมตีกรุงศรีอยุธยา พระคลองวาฬผู้เป็นเจ้าเมืองคลองวาฬก็จะเกณฑ์คนในเมืองคลองวาฬให้ไปช่วยรบสกัดกั้นมิให้กองทัพพม่าผ่านไปโจมตีกรุงศรีอยุธยา ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจัดตั้งเขตปกครองใหม่อีกครั้งโดยการรวมสามหัวเมืองที่มีอาณาเขตติดต่อกันคือเมืองกุยบุรีเมืองบางนางรมและเมืองคลองวาฬเข้าเป็นหัวเมืองใหญ่ มีชื่อเรียกใหม่ว่าประจวบคีรีขันธ์ ส่วนชื่อเรียกหัวเมืองเดิมว่าคลองวาฬก็ลดฐานะลงเป็นชื่อเรียกตำบลคลองวาฬเป็นตำบลหนึ่งของเมืองประจวบคีรีขันธ์เท่านั้น วิ่งมาตามถนนเพชรเกษมนะคะเมื่อเจอทางแยกเลี้ยวเข้าประจวบเราไม่ต้องเลี้ยวนะคะให้วิ่งเลยมาอีกสิบกิโลเมตรก็จะเจอทางเลี้ยวขวาเข้าด่านสิงขรค่ะให้วิ่งตามเส้นนี้มาประมาณอีกสิบสองกิโลเมตรเราก็จะถึงด่านสิงขรค่ะ ด่านสิงขรค่ะพื้นที่ที่สำคัญทางยุทธศาสตร์เพราะใกล้กับช่องเขาที่ทั้งคนไทยและคนพม่าใช้เป็นเส้นทางเดินทางไปมาหาสู่กัน เส้นทางคาบคาบสมุทรช่องสิงขรเป็นเส้นทางคาบสมุทรที่มีความสำคัญทั้งในด้านการค้าและด้านยุทธศาสตร์อีกแห่งหนึ่งของคาบสมุทรเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะเป็นเส้นทางระหว่างทะเลอ่าวไทยที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ผ่านช่องสิงขรและเมืองตะนาวศรีไปยังเมืองท่ามะริดบนฝั่งทะเลอันดามันที่ปากแม่น้ำตะนาวศรีเส้นทางนี้ถือได้ว่าเป็นเส้นทางคมนาคมที่มีความสำคัญในทางการค้าระหว่างประเทศตะวันตกและประเทศตะวันออกโดยเฉพาะจีนและอินเดียมายาวนานกว่านับพันปีเลยล่ะค่ะ โดยมีเมืองตะนาวศรีตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำตะนาวศรีเป็นเมืองหลักบนเส้นทางคาบคาบสมุทรห่างจากชายฝั่งทะเลประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรเรือเดินทะเลสามารถเดินทางเข้าออกตามแม่น้ำตะนาวศรีและจอดเทียบท่าได้ที่หน้าเมืองค่ะ จากหลักฐานที่มีการบันทึกถึงเรื่องคลองวาฬค่ะ บันทึกไว้ว่าตั้งแต่รัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นต้นมา ยามเมื่อปลอดศึกสงคราม จะมีพ่อค้าชาวต่างประเทศผ่านพม่าเข้ามาทางด่านสิงขรและมาลงเรือที่เมืองคลองวาฬบ้าง ที่เมืองอู่ตะเภาบ้างอยู่เป็นประจำ เพื่อเดินทางไปติดต่อค้าขายที่กรุงศรีอยุธยาค่ะ ในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ประเทศในยุโรปได้เข้ายึดดินแดนต่างๆ ในบริเวณคาบสมุทรเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การสูญเสียอำนาจทางการเมืองของคนในท้องถิ่นที่เกิดขึ้นในดินแดนคาบสมุทรแห่งนี้ ส่งผลให้เส้นทางข้ามคาบสมุทรต้องปิดตัวลงมาตั้งแต่ครั้งนั้นค่ะ จนถึงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ เมื่อญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกเข้ายึดเมืองประจวบคีรีขันธ์เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และเกิดวีรกรรมอ่าวมะนาว อันเป็นเหตุการณ์ที่คนไทยลุกขึ้นต่อสู้เพื่อรักษาผืนแผ่นดินไทยแห่งนี้ หลังจากนั้นญี่ปุ่นได้สร้างถนนยุทธศาสตร์ข้ามคาบสมุทรช่องสิงขรจากฝั่งอ่าวไทยที่เมืองประจวบคีรีขันธ์ไปยังฝั่งทะเลอันดามันที่เมืองมะริด ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อญี่ปุ่นแพ้สงคราม เส้นทางข้ามคาบสมุทรนี้ก็ปิดตัวลงอีกตลอดมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ปัจจุบันด่านสิงขรเป็นด่านปิดค่ะ และเป็นจุดผ่อนปรนสำหรับการค้าขายข้ามแดนเท่านั้น แต่ทางการเมียนมากำลังจะเปิดชายแดนฝั่งตรงข้ามเพื่อเชื่อมกับไทย ที่นี่จะเป็นประตูสู่ตะนาวศรีไปสู่แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ คือหมู่เกาะมะริดที่มีชื่อเสียงในทะเลอันดามันของเมียนมาซึ่งจะเปิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ Travel Choice ในเดือนมิถุนายน ชวนคุณร่วมเดินทางไปตามหาสมรภูมิสำคัญในการสู้รบระหว่างไทยกับญี่ปุ่น บนเส้นทางส่วนหนึ่งของสงครามมหาเอเชียบูรพา ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพร และจังหวัดระนอง และนอกจากความเป็นสมรภูมิรบที่สำคัญทางประวัติศาสตร์สงครามแล้ว Travel Choice ก็ไม่ลืมที่จะพาคุณไปรู้จักกับแต่ละจังหวัดในแง่มุมอื่นๆที่น่าสนใจไม่แพ้กัน เกาะหลัก บ้านคลองวาฬ ด่านสิงขอน บ้านหว้ากอ ล้วนแต่เป็นสถานที่ที่น่าสนใจของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เช่นเดียวกับวัดประเดิม ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นที่ตั้งของเมืองชุมพรเก่า ลัดเลาะออกไปตามเส้นทางที่คดเคี้ยว ผ่านภูมิประเทศที่สวยงามเข้าสู่เมืองระนอง เมืองเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของธรรมชาติ สินแร่ และวิถีชีวิตผู้คน ติดตามชมกันให้ได้นะคะ Travel Choice อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการท่องเที่ยวที่เติมเต็มความสุขให้กับชีวิตคุณ ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงครึ่งเมืองคลองวาฬหรือตำบลคลองวาฬมีชื่อปรากฏในประวัติศาสตร์อีกครั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสมายังเมืองประจวบคีรีขันธ์และพระองค์ได้เสด็จมาที่ตำบลคลองวาฬเพื่อทรงกล้องทอดพระเนตรสุริยุปราคาเต็มดวง เพราะทรงได้คำนวณเวลาค่ะว่าบริเวณหมู่บ้านหว้ากอตำบลคลองวาฬนี้จะทรงกล้องทอดพระเนตรสุริยุปราคาเต็มดวงได้ชัดเจนที่สุด ซึ่งก็เป็นไปตามที่พระองค์ทรงคำนวณไว้ทุกประการค่ะ หว้ากอเป็นชื่อหมู่บ้านเล็กๆในตำบลคลองวาฬค่ะ เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ เสด็จพระราชดำเนินเพื่อทรงพิสูจน์การเกิดสุริยุปราคาเต็มดวง ในวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ซึ่งทรงคำนวณไว้ล่วงหน้าถึง สอง ปี จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ ทำให้ประชาชนชาวไทยและทั่วโลกได้ทราบถึงพระอัจฉริยภาพทางด้านวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ จึงถวายพระราชมัญญานามแด่พระองค์ว่าพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย และเป็นที่มาของการสร้างอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าณหว้ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แห่งนี้ค่ะ อาคารดาราศาสตร์และอวกาศนั้นมีทั้งหมด สาม หลังค่ะ คืออาคารพันธิวาทิต อาคารพันพินิจจันทรา และอาคารดาราทัศนี ซึ่งทั้ง สาม อาคารนะคะมีทั้งหมด สอง ชั้นค่ะ และมีทางเชื่อมเดินต่อถึงกัน โดยบริเวณด้านหน้าสร้างเลียนแบบหอดูดาวชัชวาลเวียงชัย ในจังหวัดเพชรบุรี อาคารแรกคืออาคารพันธิวาทิตค่ะ เป็นอาคารที่จัดแสดงนิทรรศการด้านดาราศาสตร์ เรียนรู้ถึงจุดกำเนิดดาวฤกษ์ และสิ้นสุดปลายทางที่กระสวยอวกาศจำลอง เพื่อทดสอบความรู้สึกในอวกาศ ถัดมาเป็นอาคารพันพินิจจันทราค่ะ อาคารนี้นะคะจะจัดนิทรรศการเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ทรงประทับยืนหล่อจากไฟเบอร์กลาสและของใช้ส่วนพระองค์ ด้านในเป็นเรื่องราวของดาราศาสตร์ในยุคสมัยต่างๆ เริ่มจากยุคสุโขทัย อยุธยา และกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ และนี่คืออาคารดาราทัศนีค่ะ แสดงเรื่องราวเกี่ยวกับพัฒนาการและประโยชน์ของดาราศาสตร์ ชั้นบนสุดมีกล้องส่องทางไกล สามารถชมภูมิทัศน์ของหว้ากอได้โดยรอบ เป็นที่ยอมรับกันค่ะว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงศึกษาวิชาวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งดาราศาสตร์ทรงมีความเชี่ยวชาญทางด้านดาราศาสตร์เทียบเท่ากับนักดาราศาสตร์สากลพระองค์ทรงสถาปนาเวลามาตรฐานขึ้นในประเทศ ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย หรือคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ประเทศไทยของเราจึงมีเวลามาตรฐานเป็นของตัวเองค่ะ คือเวลามาตรฐานกรุงเทพปานกลาง หรือเรียกว่าบางกอกมีนไทม์ ซึ่งเป็นเวลาที่เร็วกว่ากรีนิชประเทศอังกฤษถึง หก ชั่วโมง สี่สิบสอง นาทีค่ะ ในช่วงต้นรัชสมัยรัชกาลที่ สี่ ยังไม่มีชาติใดตกลงเรื่องการใช้เวลามาตรฐานค่ะ หอดูดาวที่กรีนิช ประเทศอังกฤษก็ยังไม่มี แต่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสถาปนาเวลามาตรฐานขึ้นในประเทศ ทรงตรวจวัดความสูงของดวงอาทิตย์ และทรงคำนวณทางด้านดาราศาสตร์ทุกวัน ทรงกำหนดเส้นแวงให้ผ่านจุดหนึ่งในพระบรมมหาราชวัง เป็นเส้นแวงร้อยองศาตะวันออก ซึ่งในเวลาต่อมาระบบพิกัดนานาชาติ ได้กำหนดว่ากรุงเทพอยู่ที่เส้นลองจิจูดร้อยองศาตะวันออก ยี่สิบเก้า ลิปดา ห้าสิบ ฟิลิปดา ทรงสร้างพระที่นั่งภูวดลทัศนัยเป็นอาคารสูง ห้า ชั้นขึ้น ณ จุดที่เส้นแวงร้อยองศาตะวันออก ตรงยอดมีนาฬิกาสี่ด้าน เป็นหอนาฬิกาหลวง บอกเวลามาตรฐานค่ะ และโปรดให้ตั้งเจ้าหน้าที่รักษาเวลามาตรฐาน ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งงานทางวิทยาศาสตร์ของไทยชุดแรก คือตำแหน่งพันธิวาทิต ทำการเทียบเวลาตอนกลางวันจากดวงอาทิตย์ และตำแหน่งพันพินิจจันทรา เทียบเวลาตอนกลางคืนจากดวงจันทร์ ซึ่งก็เป็นที่มาของชื่ออาคารพันธิวาทิต พันพินิจจันทรา ในอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าแห่งนี้ล่ะค่ะ
मेरा नाम रहीम, मैं दस साल का हूँ। मैं यहाँ अपने छोटे भाई के साथ रहता हूँ। कभी कभी मैं डरता हूँ कि मैं बीमार हो जाऊँगा, जैसे अब मैं हो गई थी। फिर मेरे भाई को कौन संभालेगा? लेकिन मुझे लगता है सब कुछ ठीक हो जाएगा। आज यूनिसेफ सीरिया के पास एक लाख सतहत्तर हज़ार लाइक्स फेसबुक पे। नामुमकिन नहीं है समर तक दो लाख हो जाए, फिर सब कुछ ठीक हो जाएगा।
นี่คือ ไอ คิว หก สมาร์ทโฟนแอปพลิเคชันเพียบที่มีกระจก Dragon Tail ช่วยกันรอยขูดขีด เราจะทดสอบด้วย เมน เห็นไหมครับ ไม่มีรอย แถมแรงและเร็วขึ้นด้วยแรมหนึ่งกิก และยังมีกล้อง สิบสอง ล้านพิกเซล เทคโนโลยี บี เอส ไอ แม้แสงน้อย ก็ยังถ่ายสวย สมาร์ทโฟน ไอ คิว หก
iMobile I Q, intelligence of change.
ที่อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าแห่งนี้ นอกจากจะได้สัมผัสกับความยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์ไทยแล้ว จะยังได้สัมผัสกับความสวยงามของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นชายหาดอันกว้างใหญ่ หรือน้ำทะเลที่สะอาด รวมถึงวิวที่สวยงามของหว้ากอที่นี่ค่ะ ถ้าเราโชคดีตรงบริเวณอ่าวหน้าพิพิธภัณฑ์ เราอาจจะได้พบกับฝูงปลาโลมาขึ้นมาเล่นน้ำกันอยู่ตรงหน้าอ่าว ซึ่งเล่ากันว่าเคยมีผู้พบเห็นปลาโลมาฝูงนี้อยู่บ่อยๆ ในช่วงเช้าหลังพระอาทิตย์ขึ้นไม่นานค่ะ แต่วันนี้เรายังมีจุดหมายการเดินทางข้างหน้ารอเราอยู่ ข้อมูลบอกว่าเราต้องเดินทางไปเมืองหน้าด่านในการทำศึกสงคราม มาตั้งแต่สมัยอยุธยา มาจนถึงสงครามมหาเอเชียบูรพาเลยแหละค่ะ ส่วนจะเป็นที่ไหนนั้น ครั้งหน้ามาร่วมเดินทางไปด้วยกันกับ Travel Choice อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการท่องเที่ยวที่เติมเต็มความสุขให้กับชีวิตคุณ